ต้องเล่าให้ฟังว่าอย่างเสียงสูงอย่างเงี้ยครับ คือเราเป็นคนขี้โรคเราเป็นคนไม่แข็งแรงมาก่อน เคยพลาดไหมเคยผิดไหมเคยเกือบวงแตกเลย ผมก็แบบตอนผมวัยรุ่นผมอกหัก ผมรักคุดผมนั่นนู่นนี่แต่ก็แต่ก็เรียนรู้ไปเพื่อนๆก็ให้อภัย เราก็ให้อภัยตัวเอง แล้วเราก็ปรับปรุงแล้วเราก็ดูแลมัน ต้องเล่าให้ฟังว่าอย่างอย่างเสียงสูงอย่างเงี้ยครับ ก็คืออาจจะใช้คำว่าพรสวรรค์เนาะ คือเป็นสิ่งที่มีติดตัวมา
อืม
แบบอาจจะมากับกายภาพเออคุณพ่อคุณแม่ให้มา แต่ว่า สิ่งที่ทำให้ผม เห็นคุณค่าของมันอะคือจริงๆแล้วอะผมเป็นคนที่ไม่ได้แข็งแรงครับ ข้อเสียของผมคือผมมีโรคประจำตัวคือหอบหืดกับภูมิแพ้ เมื่อประมาณแบบยี่สิบกว่าปีก่อน
อืม
ก็คือเหมือนยุคนี้เป็นโควิดอะ แล้วยุคนั้นเป็นแบบเด็กทุกคนที่เกิดมาใหม่ๆอะจะต้องเป็นแบบภูมิแพ้หอบหืดอะไรเงี้ย
อา ต้องเป็นอา ไม่แพ้อะไรสักอย่างหนึ่ง <chuckles>
ใช่ใช่ใช่ผมผมไม่ชนะสักอย่าง
<chuckles> เกิดมาก็แพ้ทุกอย่าง
<laughs> ผมบอกผมบอกตรงผมผมไม่ชนะสักอย่างมันเลยมันเลยทำให้เราเหมือนกับ
<chuckles>
<coughs> เหมือนต้นทุนเราเป็นเด็กขี้โรคอะครับ มันก็เลยทำให้เรา ระวังมากมากกว่าคนอื่นแค่นั้นเลยครับคือเราเป็นคนขี้โรคเราเป็นคนไม่แข็งแรงมาก่อน แล้ววันหนึ่งเราเรารู้สึกว่าโอ้สิ่งนี้มันมีมันมีค่ากับเรามากอะเพราะว่ามันทำให้เรามีความสุขครับแล้วมันทำให้คนในครอบครัวเฮ้ยพอเขาเห็นเรามีความสุขเขาก็มีความสุขไปด้วยมันก็เหมือนเป็นพลังก๊อกที่สองแล้วก็พอมีเพื่อนๆที่แบบมาเล่นดนตรีแล้วมีความสุขร่วมกันแล้วมันค่อยๆพัฒนาไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันแล้วแล้วแล้วมันทำได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามมาตรฐานของเราที่เราจะเติบโตไปได้ตามเส้นทางอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้รู้เราเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญแต่ถามว่า
อืม
เคยเคยพลาดไหมเคยผิดไหมเคยเกือบวงแตกเลยผมก็แบบตอนผมวัยรุ่นผมอกหักผมรักคุดผมนั่นนู่นนี่ผมก็ดูดบุหรี่วันละสองซองกินเหล้ากินอะไรแบบผมก็ไม่ไม่ไม่รู้วิธีการที่จะรักษามันให้ให้มันยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็แต่ก็เรียนรู้ไปเพื่อนๆก็ให้อภัยเราก็ให้อภัยตัวเองมันเกิดจาก เออความผิดพลาดความไม่รู้แล้วเราก็ปรับปรุงแล้วเราก็ดูแลมัน เอ่อถามว่ากลัวไหมก็ก็ก็กลัวนะครับ แต่ก็เข้าใจด้วยครับว่ามันก็เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติมันก็คือความเสื่อม เสื่อมเสื่อมลง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครคงกระพันเราก็เห็นรุ่นรุ่นพี่เรา รุ่นพ่อเรา รุ่นตำนาน เขาก็เป็นไปตามกาลเวลา แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุดก็คือเอ่อดีที่สุดในเวอร์ชั่นของตัวเองอะ่ะ ผมก็มีโอกาสดูเออผมก็ดูมิกแจ็คเกอร์เนาะผมก็ดูสตีฟเทเลอร์ของ Aerosmith เฮ้ยเขาก็ร้องได้ ผมก็ดูน้าแอด พี่เล็ก พี่เทียรี่อย่างเงี้ยเขาก็ร้องเบาลงนะ คือมันก็ต้องแฟร์มันก็ต้องเข้าใจอ่ะ มันก็ต้องเข้าใจธรรมชาติด้วยว่า เฮ้ยเขาอายุเท่าไหร่ แล้วถ้าเราอายุเท่านั้นเราทำได้อย่างเขาเปล่า ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ แล้วเราทำได้ดีในช่วงอายุของเราไหม ในสภาพร่างกายของเราไหม มันเหมือนค่อยๆค่อยๆแบบ ต้องต้องเข้าใจสัจธรรม เข้าใจธรรมชาติ เพราะเราเองทำงานเราแต่งเพลงเราก็เราก็แต่งเกี่ยวกับความเข้าใจในเรื่องในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว เราก็ต้องแบบเป็นตัวจริงด้วย ไม่ใช่แบบเราไป practice what you preach อะเราเราเราต้องเข้าใจแล้วเราต้องเป็นสิ่งนั้นจริงๆอะเราถึงจะถ่ายทอดมันออกมาได้อะไรเงี้ยครับใช่
ก็อย่างที่เฟิร์สพูดนะฮะก็ต่อยอดไปถึงการใช้ชีวิตหรืออะไรเงี้ยคือการรักษาเสียงมันก็เมื่อกี้อย่างที่เราอธิบายคือมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากว่าเราเห็นเขาว่ามันสำคัญเสียงเฟิร์สมันไม่ใช่แค่เส้นเสียงของเฟิร์สอะมันคือเส้นเสียงของ Slot Machine มันคือผมมันคือแก๊กมันคือทีมงานมันคือค่ายมันคือทุกคนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วเราก็เราก็อายุมากขึ้นมาจนอยู่ในวัยที่ใช่อย่างที่ว่ารู้สึกว่าผมว่ามันมันผ่านมาสักพักแล้วที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้ quality time ในชีวิตอะเราต้องเลือกอะนะบางอย่างในชีวิตมันมันต้องโดนลดทอนละใช้เวลาในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่ดีกับร่างกายดีกับจิตใจเราเรารู้อะเรารับรู้ว่าเหมือนธรรมะแหละฮะบางทีรู้อะแต่เราก็รู้ตัวเราอะว่าเราจะวางเขาไว้ตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีคิดแบบนั้นละในในพศนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเจออะไร ให้ใจของเธอจงมีศรัทธาหากเธอรอยร้างอ่อนล้า
จุดเริ่มต้นของเพลงใจถึงใจกับเพลงใจหนอใจนะครับสองเพลงนี้จุดเริ่มต้นคือเราเริ่มทำสองเพลงนี้ใกล้กันเลย ก็คือทำใจหนอใจก่อน แล้วก็ทำใจถึงใจในตอนที่เป็น demo เนี่ยเราใช้วิธีการทดลองวิธีการที่เราไม่ไม่เคยทำมาก่อน คือคนอื่นอาจจะเคยทำแต่ Slot Machine ไม่เคยเอากีตาร์โปร่งตัวหนึ่งแล้วก็มานั่งแต่งเมโลดี้กันเนี่ยคือวิธีการที่เราไม่ไม่เคยทำมาสิบกว่าปีนะครับก็เลยได้เป็นใจหนอใจกับใจถึงใจออกมา แต่ส่วนแรงบันดาลใจที่มาที่ไปเนี่ยคือ ตอนนั้นน่าจะเป็นยุคหลังอัลบั้ม Sail ก่อน Spin the World ก่อน Third Eye View ซึ่งเป็นสองอัลบั้มที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นเพลงสากลนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีแผนที่จะทำทำทำเพลงสากล ก็เป็นปกติของเราคือพอเราทัวร์เสร็จออกจากสตูดิโอแล้วก็ทัวร์ แล้วเราก็ชีวิตเราก็วน loop ประมาณนี้เราก็มานั่งแต่งเพลงสต็อกเอาไว้ แรงบันดาลใจของสองเพลงนี้เนี่ย ก็มาจาก หลังยุคเซลที่ร่วมงานกับพี่เจมณฑลจิรา ก็พอเล่นเสร็จเนี่ยเพลงในชุดเซลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เป็นเหมือนกับ stadium stadium rock เป็นเราเรามีโอกาสได้เล่นเวทีใหญ่ๆ ได้เจอคนเยอะๆ ตาม music festival หรือตามอีเวนต์ต่างๆ มันรู้สึกว่าโอเค แรงบันดาลใจก็เลยมาจากการที่เล่นดนตรีสด ก็อยากจะกลับมาเพื่อทำเพลงที่รู้สึกว่า อยากให้ให้ผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมมากขึ้น เพราะว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือเพลงจันเจ้าจากชุดเซลเนาะก็ทั้งมีมีมีท่า pose ที่เป็นที่จดจำมีคนทำตามมีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะให้มันเกิดความต่อเนื่องก็คือเป็นเพลงที่สมมุติถ้ามันง่ายขึ้นในในทุกๆมิติคือคือเพลงง่ายๆมันทำยากเนาะ คือเราก็อยากกลับไปสู่ basic เราก็นึกย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของพวกเราก็คือ เป็นเด็กมัธยมที่เล่นดนตรีเหมือนกับทุกๆคน สิ่งแรกที่ เราทำให้เราอยากเล่นดนตรีก็คือแบบเหมือนเราเอากีตาร์มาจับเล่นคอร์ดเราก็เริ่มจากคิดคิดคอร์ดคิดเมโลดี้คิดทำนองอย่างเงี้ยครับเอ่อแล้วภาพที่เห็นเนี่ยก็คือภาพที่เป็นเหมือนกับการเล่นดนตรีแบบล้อมรอบกันเพื่อนนั่งล้อมวง เอ่อล้อมรอบกองไฟ บรรยากาศมันมันก็เลยจะเป็นมวลหมู่หรือมวลชนอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างชุดเซลล์เราก็พูดถึงเรื่อง อวกาศพูดถึงเรื่องปรัชญาพูดถึงเรื่องชีวิตแล้วก็มีการใช้ภาษาเปรียบเปยทางภาพเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับพอสองเพลงนี้เราก็อยากกลับมาที่เหมือนกับเรียบง่ายมากขึ้นภาษาอาจจะไม่ใช่คำกลอนเหมือนเซลล์อาจจะเป็นภาษาที่เป็นภาษาพูดมากขึ้นภาษาที่ชั้นเดียว คือเหมือนสื่อสารออกมาแล้วรู้เลยว่าเราจะพูดอะไรก็เป็นตัวอย่างออกมาก็เพลงแรกก็คือใจหนอใจ อ่าเพลงที่สองเนี่ยก็ยิ่งตรงขึ้นไปอีก ก็คือแบบใจถึงใจแล้วเนื้อเพลงก็คือไม่ไม่ได้แวะไปไหนเลยก็คืออยู่กับ message แล้วก็แล้วก็พูดพูดมันออกมาแบบตรงๆครับเป็นที่มาของใจถึงใจครับผม